100,000นะครับ 80,000นะครับ 3,000 บาทนะครับสำหรับบนโต๊ะนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับโรงงานน้ำดื่มนะครับ JR นะครับผลไม้นะครับปิดไปแล้วนะครับทั้งหมดบนโต๊ะนี้เลยนะครับก้อนนี้นะครับเพื่อนๆก้อนนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็แบงค์โบราณแบบนี้นะครับแบงค์โบราณแบบนี้แล้วก็แบงค์นะครับยกแหนบนะครับแบบนี้เลยนะครับยกแหนบนะครับ โบราณนะครับแล้วก็แบงค์10 บาทโทมัสโบราณแบบนี้นะครับหายากเอามากๆเลยนะครับแล้วก็แบงค์10 บาทแล้วครับหลังวัดนะครับยกแหนบ100 ใบเรียงเลขนะครับ100 ใบนะครับเรียงเลขนะครับตามด้วยนะครับตามด้วยนะครับนี่นะครับสวยๆโบราณนะครับกระดาษสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็แบงค์นี้นะครับแบงค์50 บาทนะครับลายน้ำสมเด็จย่านะครับเป็นแบงค์ที่หายากที่สุดเลยครับตามด้วยแบงค์บาทอักษรแดงนะครับแบงค์บาทอักษรแดงลายน้ำผ่านพระธรรมนูญครับลายน้ำผ่านพระธรรมนูญนะครับ โอ้ยหายากมากๆเลยนะครับเป็นตัวหายากนะครับและก็ตามด้วยแบงค์นะครับ50 บาทใบจัมโบ้ยักษ์ๆแบบนี้นะครับจะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าแบงค์50ธรรมดาถึงประมาณ3 เท่าเลยนะครับจะใหญ่กว่านะครับเป็นสีทองๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็หายากสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ต้องทักถามก่อนนะครับตอนนี้นะครับมีของนะครับมีบ้างแล้วก็ไม่มีบ้างนะครับแล้วก็นี่ครับแบงค์10 บาทยกก้อนแบบนี้นะครับ โบราณนะครับหายากสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้อีก2 วันนะครับอีก2 วันนะครับ